สวัสดีครับ ผมซีเกมครับ และนี่คือรายการ Home Finder ครับ รายการที่เราจะไปตามหาบ้านตามโจทย์ที่ได้รับมานะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทีมงานได้ให้โจทย์กับผม สาม ข้อด้วยกันนะครับ ในการตามหาบ้านที่มีสไตล์และเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มีคลับเฮาส์สุดหรูพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ข้อสุดท้ายครับ คือต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาทครับ หลังจากที่โจทย์ทั้ง สาม ข้อนี้มาแล้วนะครับ ผมจึงใช้แอปพลิเคชัน Baania ในการค้นหาและผมก็หาบ้านตามโจทย์ที่ได้รับมาเรียบร้อยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วครับ นั่นก็คือ แกรนด์ล้านนาเมอริเดียนครับ ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยชอบห้องนี้มากๆแน่ๆซึ่งโอ้โหถ้าผมเป็นเด็กเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมไม่ไปไหนละใช้เวลาที่นี่กันได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันด้วยทีเดียวครับ ซึ่งแกรนด์ล้านนาเมอริเดียนนั้นนะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ล้านนา Contemporary ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกับคอนเซปต์ The Sense of Living The Sense of Style กับการผสมผสานกลิ่นอายความเป็นล้านนาและความทันสมัยเข้าด้วยกันครับบนทำเลศักยภาพติดถนนสันกำแพงสายใหม่ ซึ่งจากจุดนี้นะครับเดินทางไปสนามบินใช้เวลาแค่เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นครับและแน่นอนครับว่าในยุคนี้เราก็มีการตรวจวัดคัดกรองตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านตัวอย่างของแกรนด์ล้านนาเมอริเดียนครับผมอยู่ด้านหน้าบ้านที่มีชื่อว่าลาวิด้าครับบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วก็ที่จอดรถ สอง คันนะครับพื้นที่ใช้สอยโดยรวมคือ สองร้อยหนึ่ง ตารางเมตรนะฮะคือชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแกรนด์ล้านนาเมอริเดียนนั่นหมายความว่าเราก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาการสื่อสารผ่านโทนสีนี่เป็นอันดับแรกที่ผมเห็นได้เลยนะครับมีการทำวัสดุด้านบนนี้นะฮะจะเลียนแบบวัสดุก็คือไม้พื้นที่จอดรถเนี่ยนะครับเป็นสแตมป์คอนกรีตสามารถรองรับที่จอดรถได้ถึงสองคันเลยทีเดียว พอมาถึงห้องนั่งเล่นนะครับเห็นโซฟาขอทิ้งตัวก่อนเลยนะฮะสัมผัสได้ถึงความสบายแบบนี้อันนี้จริงๆผมขอเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นกึ่งห้องรับแขกซึ่งด้านหลังผมเนี่ยก็ยังมีห้องทานอาหารคือเป็นโต๊ะอาหารที่สามารถมารับแขกทานอาหารพูดคุยประชุมอะไรกันได้เป็นห้องใช้งานอเนกประสงค์ก็แล้วกันเข้าสู่ MasterChef Kitchen อ่ะไม่ใช่นะฮะมีในส่วนของครัวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นเตาแก๊สแบบนี้ซึ่งก็เป็นเตาแก๊สไฟฟ้ามีเครื่องดูดควันมีเชลฟ์ในการเก็บของเก็บอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆครบครันเลยทีเดียว ออกจากห้องครัวมานะครับก่อนจะขึ้นไปด้านบนก็ขอแวะดูห้องน้ำนิดนึงอันนี้คือห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันของผู้ที่อยู่อาศัยหรือว่าแขกที่มาที่บ้านนะครับด้านล่างไปดูด้านบนบ้านกันดีกว่าครับก็ยังให้ความรู้สึกเป็นโทนแบบไม้โดยเฉพาะที่อย่างบอกว่าเพดานเนี่ยก็คือเพดานสูงทำให้ความรู้สึกมันไม่อึดอัดนะครับโล่งโปร่งสบาย ความรู้สึกแรกของการเห็น Master Bedroom ของผมก็คือรู้สึกว่ามันกว้างมากนะฮะ เป็นรูปแบบของการตกแต่งพอจะได้เห็นภาพนะ ก็มีเตียงขนาด หก ฟุตอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จุดเด่นของเขาอีกหนึ่งสิ่งนะครับของห้อง Master Bedroom นี้ก็คือ Walk-in Closet ตรงนี้ เดินเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ คือแต่งตัวตรงนี้ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยชอบห้องนี้มากๆแน่ๆ อันนี้โครงการเขาลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ โทนสีก็จะออกหวานๆนิดนึง อันนี้เข้าใจว่าเป็นห้องนอนของลูกสาวนะครับ ก็จะมี built-in closet แบบนี้ให้ แล้วก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เตียงขนาดประมาณ ห้า ฟุต แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนด้วยกัน อันนี้ผมเดาว่าต้องเป็นห้องนอนของลูกชาย แต่ก่อนจะถึงห้องนอนนี่ อันนี้คือห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลาง ห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สาม สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ ก็จะเป็นโทนแบบเข้มๆขรึมๆขึ้นมาหน่อยเท่ๆนะนะครับ ขนาดน่าจะพอๆกันกับห้องนอนที่สองนะครับ พื้นที่ใช้สอยผมว่าการจัดการพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยนะครับ ผมเห็นได้ว่าในการออกแบบให้บ้านมีลักษณะโปร่งและโล่งขึ้นเพียงแค่การยกเพดานให้สูงขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มพื้นที่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกนะครับว่าการอยู่อาศัยในที่นี้คือกว้างขวางกว่าพื้นที่ใช้สอยจริงๆ คือ สองร้อยหนึ่ง ตารางเมตรครับ การออกแบบดีไซน์นะครับสำหรับภายนอกเนี่ยผมเห็นได้ว่าทุกๆหลังเนี่ยจะมีดีไซน์ที่สอดคล้องแล้วก็รับกันทั้งโครงการเลยทีเดียว คือเป็นล้านนา Contemporary แต่ว่าด้านในเนี่ยนะครับลูกบ้านมีไอเดียในการตกแต่งบ้านให้มีความน่าสนใจมีลูกเล่นอย่างไรเพิ่มขึ้นนั้น แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านได้เลย ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เปิดโอกาสให้ท่านได้มีส่วนร่วมในการออกแบบบ้านที่อยู่อาศัยของท่านเองตามความชื่นชอบนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เราจะไปตามหาสิ่งที่จะต้อง complete โจทย์ข้อที่สองของเรานั่นก็คือ Clubhouse สุดหรูและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้า Clubhouse เป็นที่เรียบร้อย เรายังคงเข้มงวดกับการตรวจวัดคัดกรองกันอยู่ ขออนุญาตวัดอุณหภูมิก่อน เดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับ ก็คือ Kids Club อ่า นะฮะ ซึ่งใน Kids Club นี้นะครับ มั่นใจว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องแน่นไปด้วยน้องๆ หนูๆ ตัวเล็กๆ แน่นอน พร้อมกับผู้ปกครองที่พาน้องๆ มาใช้บริการพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะครับ ถัดจากด้านในนะครับ Kids Club ตอนนี้ออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีสระว่ายน้ำสุดหรูแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งโอ้โหถ้าผมเป็นเด็กเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมไม่ไปไหนละ นั่งด้านในออกมาด้านนอก เข้าไปด้านในแล้วออกมาด้านนอกอีกได้ ใช้เวลาที่นี่กันได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ ที่สระว่ายน้ำนี้ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนหลักๆ ด้วยกันนั่นก็คือสระเด็กแบบนี้สำหรับน้องๆหนูๆตัวเล็ก ๆ เพื่อความปลอดภัย ซึ่งสามารถมาใช้บริการได้ เข้ามาในส่วนของห้องบริการฟิตเนสนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ สอง โซนหลักๆ นั่นก็คือโซนแรกทางด้านนี้ก็เป็น treadmill หรือว่าลู่วิ่งนั่นเอง จากนี้ส่วนกลางก็จะเป็นในเรื่องของ free weight ในการยกน้ำหนักนะครับสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยนะฮะมาแค่นี้เนี่ยถือว่าครบแล้วก็คุ้มมากๆแล้วทีเดียว เพราะว่าเรามาทำการนี้ฮะนี่คือกระจกส่วนกลางที่ใหญ่มากนะครับก็คือมายก weight นิดนึงนะครับเซลฟี่แล้วก็กลับบ้านได้ แบบนี้เราก็จะนั่งนะ <laughs> อันนี้คือการแบบว่าเซลฟี่จริงจัง เฮ้ยดี ตรงนี้เลยแบบนี้นะ อีกหนึ่งห้องที่เข้ามาแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเย็นก่อนเลยก็คือห้อง meeting room นะครับ จะมาแบบว่านั่งตรงระเบียงชมวิวนะครับ เก้าอี้ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นสมาชิกของ หน่วยงานองค์กรบริษัทมาประชุมตรงนี้ได้ ผมชอบโต๊ะประชุมตรงนี้มาก ซึ่งก็ใช้งานได้อเนกประสงค์นอกเหนือจากการใช้เป็นพื้นที่ในการประชุมแล้วนั้น ก็ยังสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างครอบครัวแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห ผมว่าพื้นที่ใช้สอยของ Clubhouse ที่นี่ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหาโครงการหรือว่ามองหาบ้านที่มี Clubhouse ที่หรูหราทันสมัยนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันด้วยทีเดียวครับ และนี่คือภาพรวมของโครงการทั้งหมดครับที่เราพาชมแกรนด์ล้านนาเมอริเดียนในวันนี้ครับซึ่งตอบโจทย์ของเราทั้งหมด สาม ข้อครับกับข้อแรกที่บอกว่าโครงการมีเอกลักษณ์โดดเด่นมีดีไซน์ไม่เหมือนใครนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นโมเดิร์นล้านนาหรือว่าล้านนา Contemporary นี้เราสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายตั้งแต่เข้าโครงการมาเลยถึงโทนสีที่ใช้ลักษณะของการตกแต่งที่บอกว่ามีการผสมผสานทั้งรูปแบบของบ้านล้านนามาเป็นบ้านที่สามารถอาศัยอยู่สบายในปัจจุบันรวมถึงพื้นที่ใช้สอยที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกตารางเมตรจริงๆนะครับกับบ้านตัวอย่างที่เราเข้าไปดูลาวิด้าที่มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยหนึ่ง ตารางเมตรครับ โจทย์ข้อสองครับคือมีคลับเฮาส์สุดหรูสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและโจทย์ข้อสามครับบ้านหลังใหญ่ราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาทในวันนี้ครับซึ่งโครงการนะครับอยู่บนถนนสันกำแพงสายใหม่นะครับพอบอกว่าอำเภอสันกำแพงเนี่ยหลายคนจะบอกว่าคิดว่าไกลแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเดินทางไปประมาณ สาม นาทีก็ถึงตลาดเจริญเจริญนะครับประมาณ ห้า นาทีถึงพรอมินาดานะครับไปสนามบินท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เนี่ยประมาณ สิบห้า นาทีได้เหมือนกันแต่ว่าโครงการสนามบินใหม่เนี่ยก็ใกล้ๆตรงนี้นะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยตรงนี้จะเป็นทำเลศักยภาพที่ รับรองได้ว่าต้องมีผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็มีโครงการอื่นๆที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้อย่างมากมายในอนาคตอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากผมพาไปชมโครงการทั้งหมดวันนี้นะครับจริงๆโครงการเนี่ยยังมีบ้านตัวอย่างในรูปแบบอื่นๆอีกด้วยนะครับท่านไหนสนใจสามารถแวะมาได้นะครับตาม location ที่บอกไปเลยนะครับรับรองได้ว่าจะต้องได้ไอเดียในการที่จะหา location หรือว่าทำเลศักยภาพในการอยู่อาศัยที่ครอบคลุมทุกเรื่องนะครับนอกเหนือจากโจทย์สามข้อที่เราตั้งไปในวันนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ท่านไหนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยรวมถึงท่านไหนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับกดไลค์และกดแชร์ช่อง Baania นะครับสามารถกด Subscribe แล้วก็กดไลค์และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมซีเกมและรายการ Home Finder ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับจะพาไปชมโครงการไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ